Evil Pumpkin นะคะทุกคนกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin ปืน Evo ใหม่ค่ะทุกคนคู่หูตัวร้ายกับอาวุธลายฟักทองพบความหลอนไปป่วนทั่ว map กันได้แล้วที่ตู้ Evo นะคะระยะเวลาการวางจำหน่ายนะคะสิบสี่ตุลาคมถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เพชรตัวเลขกลมๆเอาไป เจ็ดพัน เพชรก่อนแล้วกันนะคะอาจจะได้ก่อนก็ได้แต่เบิ้มมีบัตรฟรีอยู่ยี่สิบเอ็ดใบนะคะเบิ้มจะใช้บัตรฟรียี่สิบเอ็ดใบก่อนนะคะบัตรฟรียี่สิบเอ็ดใบไม่ออกเลยสักใบเราหมุนไปเยอะแล้วนะหมุนไปเยอะแล้วจริงๆรวมบัตรฟรีด้วยนะไม่ออกสักก้อนไม่ออกสักใบเลยอันนี้มันรู้สึกไม่ปกติ
สะดุดคอมเมนต์คอมเมนต์น้อยมากเลยสวัสดีเบิ้มหอมใหญ่ <laughs>
โหพี่เต้พี่เต้นี่รู้ดีนะเนี่ยพี่เต้ใหญ่เหมือนกันใช่ไหมเท่าเนี้ย
หนึ่งพันล้านปีต่อมา
เอาละค่ะทุกคนค่ะ <coughs> เปลี่ยนเสียงแป๊บนึงนะคะนี่เลยค่ะที่พลาดไม่ได้วันนี้อีเวนต์หลักของเราที่เราจะไปทำกันนะคะทุกคนค่ะมาแล้ว โอ้ยบาดตาบาดใจบาดสมองบาดไปถึงบาดคอเลยอะ เอส ยี่สิบสาม ค่ะทุกคนค่ะ Evil Pumpkin นะคะทุกคนค่ะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin ปืน Evo ใหม่ค่ะทุกคนคู่หูตัวร้ายกับอาวุธลายฟักทองโอ้โหซึ่งเข้ากันอะไรมากเลยเข้ากันมากเลยนะคะพบความหลอนไปป่วนทั่ว map กันได้แล้วที่ตู้ Evo นะคะระยะเวลาการวางจำหน่ายนะคะสิบสี่ตุลาคมถึงสิบสี่พฤศจิกายนนี้หนึ่งเดือนเต็มๆนะคะไปเก็บเพชรเลยไปเก็บตังค์เลยตอนนี้เลย เดี๋ยววันนี้เบิ้มจะมาเอาแล้วค่อยมาดูกันนะคะว่าเราควรจะเอาอันไหนดีนะคะ
Okay.
มาทุกคนเรามาเข้าสู่กิจกรรมหลักของเรานะคะเปิดตัวด้วยเพลงเพลงแหลกแหกหมานพี่น้องค่ะ มาใครรู้จักเพลงนี้ดิยกขึ้นมือมาเสียเสีย เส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 มือนี่มือสั่นวันดีอะโดอะโดอะโดโดโดฮะมาช่วยเลือกก่อนมาช่วยมาช่วยพี่ข้าวเลือกก่อนนะคะว่าเราจะเอา skin ปืนไหนดีโอ้มีเยอะมากเลยอย่าทุกคนค่ะสีม่วงเรามาดูความสามารถของแต่ละอันก่อนนะฮะคือจริงๆแล้วฟังให้ดีนะคะ skin ปืนแต่ละ skin ปืนไม่จำเป็นต้องแพงขอให้เข้ากับตัวเราเวลาเราเล่นบางคนอาจจะไปเลือกให้เหมือนคนอื่นว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นดีกว่าไม่จริงค่ะทุกคนค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่เรานะคะว่าเราถนัดแบบไหนเข้ากับแบบไหนมากกว่าโอเคมาสีม่วง
Okay.
damage บวกหนึ่งลดความเร็ว reload เบิ้มยิงไม่ค่อยแม่นนะเบิ้มว่าเบิ้มเบิ้มเล่น skin นี้เบิ้มตายแน่นอนเลย มาดูสีเขียวค่ะสีเขียวกับสีม่วงนี่ใช้ใช้ใช้หินใช้พิมพ์เขียวเท่ากันเลยนะคะสีเขียวระยะบวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่งเอออันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะอัตราการยิงบวกด้วยอันนี้สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองระยะหนึ่งเจาะเกาะสองเฮ้ยมันน่าสนใจนะเนี่ยเกาะสองเกาะเจาะ เจาะเกาะ บวกเจาะเกาะขึ้นมาความหินห้าเลยเหรอพิมพ์เขียวสาม อัตราการยิงสองแม่นยำหนึ่งแต่ลดความเร็ว reload ลงเฮ้ยสองอันเนี้ยสองอันเนี้ยไหนดีคะ สีแดงสีทองสีเจาะเกาะบวกระยะแต่เบิ้มก็ชอบอัตราการยิงนะเว้ยเอาจริงเอาสีอะไรดีอ๋อย ถ้าเอามาสองกระบอกคือมันก็ใช้แค่กระบอกเดียวอยู่ดี
มันก็ดีทั้งคู่อ่ะแล้วก็รักพี่เสียดายน้องอ่ะ
หนึ่งพันล้านปีต่อมา
โอเคแดงก็แดงไปมันแพงกว่าด้วยนะ มา
สิ่งที่เบิ้มจะต้องใช้ในวันนี้นะคะก็มีก้อนหินเจ็ดก้อนนะคะแล้วก็พิมพ์เขียวสามใบเบิ้มมีก้อนหินหนึ่งก้อนใช้ใช้ก้อนหินแค่หกก้อน ใช้ก้อนหินหกก้อนเท่านั้นนะคะพี่ๆทุกคนช่วยช่วยเบิ้มด้วยนะเผื่อเบิ้มเกลือไม่ไหวแล้วเกลือตั้งแต่ชุดที่แล้วนะ
วันนี้มีอยู่หนึ่งแสนเจ็ดพันเพชรตัวเลขกลมๆ
เอาไปเจ็ดพันเพชรก่อนแล้วกันนะคะอาจจะได้ก่อนก็ได้ มั้งเจ็ดพันเพชรวางงบไปเจ็ดพันเพชรแต่เบิ้มมีบัตรฟรีอยู่ยี่สิบเอ็ดใบนะคะเบิ้มจะใช้บัตรฟรียี่สิบเอ็ดใบก่อนนะคะช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะพี่ๆกดหัวใจให้ด้วยนะอย่างงหัวใจกันนะคะได้โปรดกดหัวใจให้เบิ้มด้วย
Okay.
โอเคไปเราเริ่ม พร้อมนะฮะ บัตรฟรียี่สิบเอ็ดใบได้หรือไม่ได้
ทีละใบก่อนเลย
โอ้ยร้อนอ่ะ มันก็เกลืออยู่มันก็เกลืออยู่ เดี๋ยวจะเริ่มไปทีละห้าแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดใบน่าจะไม่ออกแล้วแหละบัตรฟรีอ่ะ ถ้าไม่เสียเพชรมันนอนไม่หลับเลยอ่ะ ไม่ออกเลยอ่ะบัตรฟรีอ่ะโอ๊ย สรุปนะคะ บัตรฟรียี่สิบเอ็ดใบไม่ออกเลยสักใบ ต่อไปเราจะมาใช้เงินของเราแล้วนะคะเราจะมาใช้เพชรของเราแล้วนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นด้วยเพลงนี้เลยแล้วกัน หกร้อยไอ้สองร้อยเจ็ดสิบเพชรแรก โอ้ยนะ มาเลย เอาจริงนะเว้ยเราหมุนไปเยอะแล้วนะหมุนไปเยอะแล้วจริงๆรวมบัตรฟรีด้วยนะไม่ออกสักก้อนไม่ออกสักใบเลย ปกติมันต้องได้แล้วไหมสักก้อนหรือเปล่าคะทุกคนใช่ไหมอันนี้มันรู้สึกไม่ปกติไหม เอาใหม่เบิ้มจะไม่ย่อท้อแต่ความยากลำบากเบิ้มคือลูกเสือสามัญไปค่ะ ก้อนหินมาแล้วขออีกนะ ไอ้ไม่เกลือแล้วอ่ะเฮ้ย สามก้อนแล้ว เออเฮ้ยมันจะต้องตกสองครั้งตลอดเลยเซ่ ตรงนี้สองครั้งตลอดเลยเซ
แล้วไปหินสองครั้งบ้างล่ะเฮ้ เฮ้เฮ้หินสองเทียกันเลยดิล่ะ ปัดทีเธอ บอกแล้วตัวบอกแล้วตัว
นี่ขนาดว่าดงดงดงยังไม่ออกโลงนะจ๊ะ
อย่าค่ะโอ้ยแค่สองอันกับแต่พิมพ์เขียวก็บอกออกแล้วประเทศนี้
พิมพ์เขียวก็บอกออกค่ะจังหวะนี้
อ่ะมาแล้วค่ะตามคำขอค่ะพี่น้องค่ะ เชอะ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 
โกโก้ยาวไปครับ
เป็นไง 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 นี่มันเพลงพี่เบิ้มเว้ยนี่มันเพลงพี่เบิ้มเว้ยจำไว้ เออ
เออสะใจว่ะสะใจว่ะอีกแค่ก้อนเดียวเท่านั้นค่ะ
Okay.
ทีละใบพี่ดิ
โอ้ไม่ลุ้นเลย ห้าใบก็ได้ไป อย่าดูถูกหนึ่งก้อนนะเบิ้มเคยหมดไป สามพัน เพชรเพื่อหินหนึ่งก้อนด้วยนะ
เฮ้ยมันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
อุ้ยหมดยังไม่ถึง สามพัน เพชรเลยค่ะหมดไป สองพัน กว่าเพชรเองนะคะ อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วหมดเป็นประมาณ สองพันแปดร้อย กว่าเพชรนะคะจากตัวเลขที่เราคำนวณไว้
อีกแค่ก้อนเดียวจ้า
เอาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มาเลย
เกอเกอเอเกอเอเกออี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 เกอต้องออกต้องออกก้อนหินต้องออกก้อนหินก้อนเดียวก้อนเดียวต้องออก
รักพี่ข้าวซะนะคะฮอยะ
เพียงเพียงเพียง ไหลหมดแล้วไหลหมดแล้วบอพิมพ์เขียวค่ะเสียวก้อนหิน ไป เพลงจะจบแล้วจ้า เราหมดก้อนหินก้อนเดียวนี่กี่เพชรแล้วอะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วกูเริ่มงงแล้วเนี่ย มาตอนแรกก็มาดีแล้วนะ เฮ้ยตอนแรกหมดไม่ถึง สองพัน เลยตอนนี้ล่อไปจะ สี่พัน ละมือก้อนหินก้อนเดียวเนี่ยนะจะ สองพัน เพชรอยู่แล้วเนี่ยไอ้โถ่ไอ้โถ่ไอ้โถ่ไอ้ ออกให้หน่อยเซปะโถ่ไอ้ ลองอยู่ในความเงียบไหม ปรบมือสิคะรออะไร ได้แล้วได้
แล้วได้เลย ได้เลย
ไปดูซิเราหมดไปเท่าไหร่อู้ตายแล้วตัวแรกก็เกิมตัวแรกมีหนึ่งแสนเจ็ดพันกว่าเพชร
ประมาณ สี่พันสองร้อย เพชรค่ะ สี่พันสองร้อย เพชรนะคะยังไงก็ถูกกว่าชุดนั้นอยู่ดีอะ แปดพัน เพชร
เอาเรื่องมากเลยพี่ๆ
สำหรับพี่นะคะอันนี้พี่ข้าวไม่ได้อวดรวยหรืออะไรนะคะสำหรับพี่พี่มองว่า สี่พัน กว่าเพชรนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะคะปกติเค็มกว่านี้
ไปแลกสิจ๊ะ
เอ้า
มันใช่พิมพ์เขียวสามอันทำไมไม่บอก
ทำไมไม่มีใครค้านเลยฮัลโหล หรือว่ามีวะ อ๋อมีคนผ่าน <laughs> มีคนบอกอยู่ว่าเหลือพิมพ์เขียวอีกอันนึง
บ้ามลืมดูอะขอโทษได้ไหม ขออภัยในบากลีลาได้บ่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
อีหยังวะ
แค่มา
ใครจะไปยกมือขึ้น
พิมพ์เขียวอีกอันเดียวเบิ้มเข้าใจว่าใช้พิมพ์เขียวอันเดียว พิมพ์เขียวตั้งสามช่องเออ
เราไม่ต้องขายหน้าอะไรมากแล้วนะทีเดียวก็ได้เลยอ่ะ
ห้าครั้งทีเดียวได้เลยจ้ะ
บ่เป็นอย่างบ่หันบ่นับเดี๋ยวไปตัดออกอะไรตอนลงคลิป <laughs> บ่แม่นผู้ใดฮู้ดอกค่ะว่าเฮาเออเหรอเพราะว่าเฮาสิไปตัดออก เบิ้มสิไปตัดออกเด้อตอนที่เบิ้มตอนที่เบิ้มเข้าใจผิดเด้ออ้อยเบิ้มสิไปตัดออก อย่าบอกไผเด้อ อย่าบอกไผเด้อว่าเฮาเออเหรออีหลี แลกสิคะโลเลย แลกได้เลยจ้ะ สำหรับวันนี้สำหรับรอบนี้นะคะใครที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะที่แชร์จริงๆเลยแล้วก็ไลค์ให้จริงๆติดตามแล้วก็ขอให้สุ่มง่ายๆเหมือนเบิ้มเลย ง่ายมากเลยเราไปดูสรุปว่าเราหมดเท่าไหร่กันแน่
ในเวลาต่อมา
หมดไปประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่า ไม่ถึง ห้าพัน นะคะไม่ถึง ห้าพัน นะคะ
ไม่ถึงห้าพันนะคะ
นี่ไง
Wow.
พระเอกของวันนี้อัตราการยิงและแม่นยำเอาล่ะทุกคนอันแรกที่ใช้ประจำอยู่ก็คืออันนี้ก็คืออัตราการยิงเฉยๆนะแต่อันนี้บวกแม่นยำมาด้วยนะคะแสดงล็อบบี้ไปสิ
เจ็บกว่า
ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เบิร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะเป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วยกันกดแชร์ให้ให้เบิ้มหน่อยนะคะพี่ๆนะนะนะ